ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับการล็อกอินของ Facebook นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่รับรหัสเฟซไปแล้วนะครับ เข้าล็อกอินครั้งแรก แล้วมันขึ้นมาหน้าต่างที่กำลังโชว์หน้าจออยู่นี้นะครับ อย่านะครับ อย่ากดเปลี่ยนรหัสหน้าต่างนี้เด็ดขาด ถ้าเกิดว่าท่านกดเปลี่ยนรหัสหน้าต่างนี้นะครับ เวลาท่านกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงเสร็จแล้วนะครับ มันจะดีดอีเมลที่ผูกมากับเฟซนะครับ ออกทันทีนะครับ มันเป็นระบบดักพวกแบบแฮกเกอร์หรือว่าแฮกพวกรหัสเฟซนะให้ท่านกดข้ามไปเลยนะครับ อย่าเปลี่ยนรหัสนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเจอหน้าต่างนี้สำหรับใครที่ล็อกอินแล้วนะครับ นี่นะครับแล้วเจอหน้าต่างแบบเมื่อกี้ให้ท่านกดข้ามมาเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านกดข้ามมาแล้ว มันไม่ได้ให้ใส่อะไรต่อมันก็จะเด้งมาหน้านี้เลย แต่สำหรับท่านไหนที่กดข้ามแล้วนะครับ มันให้กดดำเนินการต่อนะครับ ก็กดดำเนินการต่อไปนะครับ แล้วก็มันจะให้เรานะไปรับรหัสทางอีเมลเราก็ล็อกอินอีเมลที่ได้กับเฟซไปล็อกอินอีเมลที่ได้กับเฟซไปเสร็จแล้วทำตามขั้นตอนนะครับ แล้วมันจะให้เราเปลี่ยนรหัสนะสำหรับคนที่กดข้ามแล้วไม่ได้เด้งมาหน้านี้แบบผมนะ ก็คือสำหรับผมนี่ก็คือมันไม่ได้ให้ทำอะไรนะครับ มันก็ให้เข้ามาปกติเนาะ แต่สำหรับท่านไหนที่กดข้ามแล้วนะครับ มันให้ล็อกอินหน้าอีเมลให้ท่านนะครับทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆเลย รับรหัสทางอีเมลเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะให้ท่านเปลี่ยนรหัสจริงๆนะครับ1รอบ ก็คือมันจะให้ท่านเข้าไปเปลี่ยนข้างใน อย่าเปลี่ยนหน้าแรกที่เราเจอนะครับ พอท่านเปลี่ยนรหัสเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้เฟซได้ปกติเนาะสำหรับท่านไหนนะครับที่ไม่เข้าใจนะครับ สามารถสอบถามมาที่ LINE แอดของ Mr. Green ได้เลยนะครับ มีแอดมินดูแลตลอดเวลาเนาะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีอะไรเล็กน้อยๆนะครับ พวกเรา Mr. Green นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ตลอดนะครับผม สวัสดีครับ